พี่นันก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านและ ขอขอบใจนักเรียนนะครับนะที่เข้ามากด subscribe ให้คุณครู บางหน้าน่าจะไวนิดหนึ่งนะครับนะขอขอบคุณทุกท่านนะครับ มีคนกดหัวใจส้มให้สองคนนะครับนะ ขอบคุณมาก มีคนกดหัวใจทั่วๆไปให้แปดร้อยสามสิบคนนะครับขอขอบคุณมากๆเลยครับ ไปต่อครับ Fly with English นะครับป .สี่ แบบฝึกหัดหน้า สิบเจ็ด หัวข้อการพูดนะครับ speaking What happened นะครับเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นะครับนะที่แปลไปแล้วคุณครูเอาภาพมาให้อีกทีหนึ่ง นะครับเขาบอกว่ามาทักษะการเขียน ทักษะการเขียนนะครับเขาบอกว่า where were the things in the morning in the morning ในตอนเช้า thing things จะเป็นนะครับสิ่งต่างๆ นะครับ where were นะครับสิ่งต่างๆ were อยู่นะครับสิ่งต่างๆเป็นรูปอดีตนะครับเปลี่ยน are เป็น were อยู่นะครับ where ที่ไหนสิ่งต่างๆอยู่ที่ไหนในตอนเช้า Look at page นะครับให้ดูที่หน้าหนังสือหน้า page แปลว่าหน้าหน้าสิบหก again อีกครั้งหนึ่งคุณครูก็เลยเอาภาพหน้าสิบหกนี่นะครับคือภาพหน้าสิบหกมาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ภาพหน้าสิบหกนะครับ เขียนกับเมาส์นี่เขียนไม่สวยนะครับนะ นะครับตอนเช้านั้นมาอยู่ที่ไหนเราตอบภาพตอนเช้าข้อหนึ่งนะครับเขาเขียนมาให้ว่า the computer was คอมพิวเตอร์ตัวเดียวนะครับนะก็ใส่ was แล้วเขาก็ตอบมาให้แล้วว่า next to the book ก็คือคอมพิวเตอร์นั้นอยู่นะครับ ติดกันกับ หนังสือคุณครูก็แปลให้แล้ว ดังนั้นนักเรียนเรามาตอบข้อที่สองครับ the chair was were เก้าอี้หลายๆตัวนะครับเก้าอี้เติม s หลายๆตัวตอนเช้าอยู่ตรงไหนครับ ตอนเช้าอยู่ under the tables นะครับอยู่ใต้โต๊ะครบนะครับนะทั้ง สี่ตัวเลยนะครับก็เลยตอบว่า นะครับ were นะครับ under the tables นะครับ table เติม s ด้วยนะครับเพราะเก้าอี้หลายตัวจะไปอยู่ในโต๊ะตัวเดียวนะครับเดี๋ยวมันวางไม่หมด ข้อที่สาม the rubbish bin นะครับ bin แปลว่าถัง rubbish แปลว่าขยะดังนั้น rubbish bin จึงแปลว่าถังขยะ ถังขยะ was อยู่ อยู่ตรงไหนครับคุณครูไม่เลื่อนภาพไปแล้วนะครับนะอยู่ next to นะครับอยู่ติดกันกับ the cabinet นักเรียนจะใช้เป็น cabinet ก็ได้นะครับซึ่งแปลว่าตู้เอกสารทั่วๆไป หรือจะใช้เป็น document อ่า cabinet นะครับตู้เอกสารหรือจะใช้เป็น cupboard ก็ได้นะครับ cupboard แปลว่าตู้กับข้าวก็ได้ตู้อเนกประสงค์ได้หมดนะครับ แล้วแต่จะใช้รู้สึกหนังสือเล่มนี้จะใช้ว่า cupboard นะครับแต่คุณครูเขียน cabinet ไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับนะถังขยะนั้นอยู่ติดกันกับตู้เอกสารนะครับ ข้อที่สี่เดี๋ยวทับนิดหนึ่งตรงนี้ต้อง โต๊ะครูอยู่หน้ากระดานดำเดี๋ยวมาไว้ตรงนี้ดีกว่านะครับนะ นะครับ ข้อที่สี่ครับ the books were the books นะครับหนังสือหลายๆเล่มอยู่ตรงไหนในตอนเช้าอยู่ in the bookcase นะครับก็ยังอยู่ในตู้หนังสือปกติดีนะครับนะ in the bookcase ข้อที่ห้าครับ the teacher tables นะครับโต๊ะครูนะครับ table โต๊ะของคุณครูนะครับนะโต๊ะของคุณครูก็คือโต๊ะครู was นะครับโต๊ะคุณครูมีโต๊ะเดียวก็ใช้ was นะครับ in front of the blackboard in front of แปลว่าด้านหน้านะครับ the blackboard กระดานดำโต๊ะคุณครูอยู่หน้ากระดานดำหรือนักเรียนจะเขียนว่าโต๊ะคุณครูอยู่ระหว่าง ตู้หนังสือและ cabinet ก็ได้นะครับนะ The teacher's table is between the cabinet and the bookcase ก็ได้แล้วแต่นักเรียนจะเขียนนะครับได้หมดนะครับนะอันนี้คือคุณครูเขียนเป็นตัวอย่างให้เท่านั้นเอง นักเรียนที่เรียนเก่งๆนะครับ สามารถเขียนได้สบายเลยนะครับนะ ข้อที่หกครับ the bookcase was ตู้หนังสือนะครับ อยู่ตรงไหนครับ อยู่ next to the wall นะครับ อยู่ติดกับกำแพง ทีนี้พอมาข้อที่สองนะครับ เขาบอกว่า look at the picture of the old school ให้นักเรียนดูภาพนะครับ โรงเรียนเดิมนะครับ the old school คุณครูให้แปลว่าโรงเรียนเดิมก็แล้วกัน and และ the new school นะครับ โรงเรียนใหม่ โรงเรียนแห่งใหม่นะครับ on pupils book page number seven หนังสือนี่มีสองเล่มนะครับนะก็คือหนังสือเรียนกับหนังสือแบบฝึกหัด หนังสือเรียนเขาจะใช้ว่า pupils book นะครับ ซึ่งนักเรียนอาจจะไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ครับว่า pupils นะครับ pupils ก็แปลว่านักเรียนนะครับลูก แต่สมัยนี้ก็นิยมใช้ student นะครับ pupils book ให้ไปดูหนังสือเรียนนะครับนะ หน้า สิบเจ็ด ซึ่งคุณครูไม่ได้เอาภาพมานะครับ เอาเป็นว่าเอาคำเฉลยมาแปลให้ก็แล้วกันนะครับเขาถามว่า what are the different different แปลว่าแตกต่าง are คือนะครับ อะไรคือข้อแตกต่างของโรงเรียนเก่ากับโรงเรียนใหม่ ให้ write sentences ให้นักเรียนเขียนมาหลาย ๆ ประโยค ซึ่งหนังสือก็ก็เขียนมาให้แล้ว เดี๋ยวคุณครูแปลให้ฟังเลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง The sports field นะครับ ก็คือสนามกีฬา In นะครับใน the old school โรงเรียนเดิมนะครับคุณครูแปลว่าโรงเรียนเดิมก็แล้วกันนะครับ was smaller than small นะครับเป็นคำคุณศัพท์ was เป็น verb to be small นะครับคำคุณศัพท์ใช้คู่กับ verb to be เท่านั้น verb to be ไม่ต้องแปล แต่ว่า small ใส่ er นะครับ แล้วก็ตามด้วย than เป็นขั้น comparative เป็นขั้นเปรียบเทียบ ซึ่งแปลว่าเล็กกว่านะครับ สนามกีฬาของโรงเรียนเดิมนั้นจะเล็กกว่า the sport field in the new school เล็กกว่าสนามกีฬาในโรงเรียนแห่งใหม่นะครับ คุณครูอาจจะแปลเร็วแล้วนะครับ คราวนี้นักเรียนคงแปลออกนะครับ New school โรงเรียนใหม่ old school โรงเรียนเก่าหรือโรงเรียนเดิม มาดูข้อที่สองครับ <coughs> There are แปลว่าอะไรครับลูก ตามที่คุณครูสอนมา There are แปลด้วยกันแปลว่ามีครับ มีตามมาด้วยนามเอกพจน์พหูพจน์ครับ ตามมาด้วยพหูพจน์ครับ More floor นะครับ แปลว่ามีชั้นมากกว่า in the new school นะครับ than in the old school นั่นก็แปลว่ามีนะครับนะชั้นมากกว่าในโรงเรียนแห่งใหม่นะครับ กว่าโรงเรียนแห่งเก่า ก็เลยแปลใช่ไหมให้เข้าใจง่ายว่าโรงเรียนแห่งใหม่นั้น มีจำนวนชั้นของตึกนะครับนะไม่ใช่ชั้นเรียนนะครับนะชั้นของตึกนั้นมากกว่าโรงเรียนแห่งเดิม อาจจะโรงเรียนแห่งเดิมมีชั้นเดียวโรงเรียนแห่งใหม่มีสองชั้นขึ้นไปประมาณนี้นะครับ ได้หมด ไปข้อที่สามครับ the principal's office principal นะครับ ให้แปลว่าท่านผอ office นะครับ ห้องทำงาน apostrophe s แปลว่าของ ห้องทำงานของท่านผอ was อยู่ on the ground floor นะครับ ground floor คุณครูให้แปลว่าชั้นหนึ่ง อยู่ชั้นหนึ่ง in the old school ในโรงเรียนแห่งเดิม but แต่ว่า it นะครับ it ก็คือห้องทำงานของท่านผอ is นะครับ ตรงนี้ย่อมาจาก is อยู่นะครับ on the first first floor คำว่า first floor นะครับ บอกแล้วว่าชั้นสองนะครับนะ อย่าไปแปลว่าชั้นหนึ่ง อยู่ในชั้นสองสำหรับโรงเรียนแห่งใหม่ ดังนั้นนะครับสรุปว่าออฟฟิศของท่านผอนะครับ โรงเรียนเดิมนั้นอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ แต่โรงเรียนแห่งใหม่อยู่ชั้นสองครับ แต่คุณครูก็ยังแปลว่าชั้น ground กับชั้นหนึ่งนะครับนะแปลตามคำศัพท์นะครับนะข้อสามห้องทำงานของท่านผอนั้นอยู่ชั้น ground ในโรงเรียนเก่านะครับ แต่ในโรงเรียนใหม่อยู่ชั้นหนึ่งคุณครูแปลตามคำศัพท์นะ ไปข้อที่สี่ครับ There are แปลว่ามีครับ ตามด้วยคำนามเอกพจน์พหูพจน์ครับพหูพจน์ classrooms นะครับห้องเรียน more นะครับ more than than ไปอยู่ตรงนี้นะครับนะ more than แปลว่ามากกว่า in นะครับ the นะครับ ตรงนี้ the นี่ตัว t หายไป in the new school than นะครับ the old the old school the นะฮะอันนี้ the นะครับ the new school อันนี้ the the old school ก็แปลว่าโรงเรียนแห่งใหม่นั้นมีห้องเรียนมากกว่าโรงเรียนแห่งเก่านะครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับก็คือ there wasn't a library ตรงนี้จะแปลจะเขียนว่า there wasn't ก็ได้เดี๋ยวคุณครูแก้เป็น there ดีกว่านะครับนะ the the ก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องการนักเรียนใช้คำว่า there ดีกว่านะครับ หนังสือก็อาจจะเขียนรีบๆเป็น the ก็ได้ แต่ต้องการให้เขียน there ดีกว่านะครับ There wasn't a library นะครับ แปลว่าไม่มีห้องสมุดครับ In the old school ในโรงเรียนแห่งเก่า but แต่ว่า there is a library in the new school แต่มีห้องสมุดนะครับในโรงเรียนแห่งใหม่ นี่คือคำแปลนะครับ จบนะครับหน้า สิบเจ็ด ถ้าคุณครูแปลเร็วไปนะครับ หลังจากที่คุณครูไลฟ์สดจบก็หยุดคลิปนะครับ แล้วก็เปิดย้อนหลังนะครับนะ ฟังซ้ำๆได้หลาย ๆ ครั้งครับ ไปต่ออีกสามหน้านะครับ วันนี้คุณครูทำไว้ถึงหน้า ยี่สิบ นะครับนะ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ